ยามย่างสู่เดือนมีสา อุราทางมีไฟแก่เขา คิดถึงรักเราก่อนคิดเขาเคียงไกล ต้องจากลาทั้งน้ำตา ไหล เศร้าใจแห้งแล้งในดวงมา สามปีที่จากจอมควันโศกสัน รำรำพันไฟหา ลมร้อนโชยมายิ่งเหมือนพาใจสั่นสิ้นเมษาทุกทุกลาเลยผ่านเนิ่นนานวันน้องพาลืมเลือน เมื่อร่างไกลน้องหมุนมองเพียงไหนกลัวนักตามไวมาเปลี่ยนใจ
คุณผู้ชมยังอยู่กับศิลป์สโมสรนะคะวันนี้ครั้งแรกของสารพันเพลงลูกทุ่งนะคะซึ่งวันนี้ค่ะหยิบยกหลากหลายบทเพลงนะคะที่เกี่ยวกับช่วงเมษาเกี่ยวกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะและแน่นอนค่ะช่วงที่แล้วนะคะเราคุยทิ้งท้ายกันไว้ถึงเรื่องอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะครูสุรินทร์ภาคสิริบอกกับเราว่านักแต่งเพลงไม่ค่อยมีอารมณ์
ครับ
จะแต่งเพลงเท่าไหร่นะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเหงาที่จริงถ้าอยู่ตามชนบทนะหน้าร้อนนะฮะ
ค่ะค่ะ
ตามชนบทเนี่ยเจ้าหนุ่มก็จะเอาผ้าขาวม้าผืนหนึ่งไป ปูนอนใต้ต้น ใต้ร่มไม้
อืมค่ะ
กลางทุ่ง เอาไปเลี้ยงควาย <laughs> เอาควายไปเลี้ยงแล้วก็ไปนอนเหงาอยู่นั่นแหละเออก็เลยกลายเป็นคนอารมณ์หงุดหงิดไป
ค่ะ อืมก็เลย
ร้อนจริงๆต่างจังหวัดสมัยก่อนนี้นะครับ
ค่ะเลยกลายเป็นว่าครูเพลงไม่ค่อยอยากจะแต่งเพลงเท่าไหร่รวมถึงเพลงที่แต่งออกมาเท่าที่สังเกตไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะครูคือว่าส่วนใหญ่จะค่อนข้างเศร้านิดนึงอย่างเพลงเมษาอาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เมษาอาลัย เมษา
จังหวะอาจจะ ไม่เศร้าเท่าไหร่แต่ว่าดูเนื้อหาก็จะดู
อะไรอาวรณ์
เอาอะไรอาวรณ์
ครับใช่ครับ
ค่ะเพลงนี้ครูแต่งเอง
ใช่ครับ
ค่ะทำไมช่วงเมษาถึงเศร้าๆล่ะคะครู
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะจะเหงา นะเป็นเป็นเป็นช่วงฤดูกาลที่ชาวไร่ชาวนาก็ไม่ได้ทำไร่ทำนา เจ้าหนุ่มก็ต้องจากบ้านนะถ้าคนต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานก็เข้าสู่เมืองกรุงหรือเมืองใหญ่ไปหางานทำใช่ไหมสาวก็เหงาอยู่ที่บ้านบางครั้งทั้งสาวทั้งหนุ่มเข้าไปทำงานโรงงานในเมืองใหญ่เหลือแต่คนเฒ่าคนแก่เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
กลายเป็นฤดูที่น่าเศร้า
อืมเหงากว่าหน้าหนาวเหรอคะครู
เหงากว่าครับ
เพราะว่าด้วยด้วยความร้อนด้วยและการจากบ้านมาด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยด้วย
อ่าจากบ้านเกิดเมืองนอนไม่ไม่ได้ทำไร่ทำนาครอบครัวจะไม่ได้อยู่ร่วมกันนะครับ
ค่ะก็คืออาจจะเหงาคนละแบบกับกับหน้าหนาวนะคะเป็นอันนี้จะเป็นเหงาแบบ
ใช่ หนาวนั่นเหงาใจอันนี้อ่าร้อนนี่หนาวหนาวกายหนาวกาย
อืม อ๋อแล้วก็เหงาบรรยากาศบางที่ด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะทีนี้เพลงนี้ค่ะครูเราพูดถึง ครูจรดปากกา แต่งเองเลย
ก็แต่งครับเพลงนี้เพลงเมษาอะไรนี่แต่ง ครั้งแรกบันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกเลยนะครับในชีวิตเป็นนักแต่งเพลงครั้งแรกก็เพราะเพลงนี้แหละ
ค่ะ โอ้ แล้วเพลงนี้ก็ดังมากด้วย
ใช่ครับ
นะคะจนถึงวันนี้เลย
ครับ
นะคะตอนนั้นครู อารมณ์แรกเลยค่ะแต่งช่วงเมษาไหมคะ
อ่าไม่ได้ช่วงเมษาครับแต่ทีนี้แต่งเพลงเนี้ยจิตใจไปจดจ่ออยู่กับจังหวะสามช่า
โอ
เวอร์ชั่นแร้กเป็นจังหวะสามช่า
ค่ะ
คุณหมายเมืองเพชรเป็นคนขับร้องนะครับ
อ๋อแต่เวอร์ชั่นที่เราได้ยินอยู่นี้ก็คือ
เป็นจังหวะบีกิน
คุณที่ขับร้องคือ
ศักศักดิ์สยามเพชรชมพูครับเป็นคนขับร้อง
แต่อันนี้ทำให้ความเศร้าเนี่ยเอ่อทอนลงได้เล็กน้อยนะคะเพราะว่าจังหวะเนี่ย
อ่านิดหน่อย <laughs> เปลี่ยนจังหวะแล้ว
ค่ะแล้วระหว่างเอ่อเวอร์ชันนะคะที่เป็นสามช่ากับเวอร์ชันที่เป็น Begins เนี่ยค่ะเป็นคนที่เรียบเรียงทำนอง
ครับ
arrange ให้เนี่ยเป็นท่านเดียวกันไหมคะ
เรียบเรียงเสียงประสานคนเดียวกันครับครูพีระตีบุภาแล้วก็ครูชาญชัยบัวบางสอนครับเรียบเรียงเสียงประสาน
อื ม
อ่า
ค่ะแล้วสำหรับครูล่ะคะครูคิดว่าระหว่างแบบแบบสามช่ากับแบบ Begins นี่
สามช่ามันสนุกนะจังหวะเร็วเร็วกว่านี้หน่อยนึงแต่ถ้าบีกินนี่ผมว่ามันคงเข้าบรรยากาศกับความอาลัย ไม่สนุกมากเกินไปบีกินจังหวะ
อ๋อ
timing จะช้าลงมาหน่อยนึงครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าพูดถึงนักร้องนะคะคุณศักดิ์สยามเพชรชมพู
ครับศักดิ์สยามเพชรชมพูได้ชื่อว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งอีสาน
นะคะ
คือเปิดวงดนตรีก็เปิดอยู่ที่ภาคอีสาน แต่ก่อนก่อนจะมาเป็นนักร้องเนี่ยเป็นมือกลองมาก่อน
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ไม่น่าไม่นึกว่าจะเป็นนักร้องบังเอิญว่านักร้องเขาขาดก็นำคนนี้มาร้องแทน
อ๋อ ค่ะ เอ๊ะปกติมือกลองนี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดด้วยหรือเปล่าคะ
<laughs> ยังไม่เห็นหน้าด้วยนะ
อ๋อ
นั่งหลบมุมอยู่นั่นได้ยินแต่เสียงกลอง
แล้วมาเป็นนักร้องได้ยังไงอะคะพลิกผันได้ยังไงจาก
ก็บังเอิญว่านักร้องตัวจริงเขาออกจากวงไป
อืม
หัวหน้าวงหาตัวแทนไม่ได้เอาเอาคนนี้ละมาร้องแทน
ค่ะแล้วเสียงดีซะด้วย
บังเอิญเสียง อ่าบังเอิญเสียงใกล้เคียงกันแล้วก็มีชื่อเสียงตอนที่ศักดิ์สยามเพชรชมพูร้องเพลง ตามน้องกลับสารคามสัญญาเดือนสามนะฮะ
ค่ะ
ดังมากตอนนั้นผมว่าเป็นวงดนตรีตั้งวงดนตรีเป็นวงดนตรีที่มีการแสดงวันหนึ่งสองรอบ
โอ้
เจ้าภาพจ้างงานหาในงานเต็มหมดเป็นเดือนเป็นปีเต็มสามเดือนสี่เดือนเต็มหมด
ค่ะ ค่ะ
แฟนเพลงก็เรียกร้องอยากจะพบหน้า จะไปเล่นรอบค่ำไม่มีแล้วเต็มหมดแล้วเจ้าภาพต้องจ้างไปเล่นรอบบ่าย
โอ
เล่นรอบบ่ายของอำเภอนี้อ่ารอบค่ำไปเล่นอีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
้ ค่ะคือรอบบ่ายก็ยอมขอให้ได้เจอ
ครับขอให้ได้เจอ
<laughs> ช่วงที่คุณศักดิ์สยามดังนี่เทียบได้กับนักร้องลูกทุ่งท่านไหนอะคะครู
ก็คงจะเป็นเทียบเทียบกับ จะพูดถึงจะเป็นสายันสัญญานะความดังเท่าเทียมกันนะนะ
อ๋อช่วงเวลานั้นเหรอคะ
ครับแต่ว่า ลีลาการร้องของศักดิ์สยามนี่จะไม่ร้องเพลงหวาน เขาจะร้องเพลงสนุกสนุกเป็นส่วนมากครับ
อ๋อ
แต่เพลงหวานก็ร้องได้ดีอย่างเพลงทุ่งกุลาร้องไห้
ค่ะ
คิดถึงน้องแดงอะไรนี้ก็หวานได้เหมือนกันครับ
แล้วแล้วตอนนี้คุณศักดิ์สยามนี่ยัง
ก็ยังมีชีวิตอยู่ครับยัง
ร้องเพลงอยู่ไหมคะ
ยังร้องเพลงอยู่ครับ รับงานอยู่ตามภาคอีสาน
อ๋อ
ที่เดียวก็พอแล้ว
อ๋อ ที่เดียวโอ้โหที่เดียวก็
ไป เออไปกับวงคณะหมอลำก็พอแล้ว ครับ
อืมค่ะก็คือบางบางท่านนี่คือหายหน้าหายตาไปเลยนะคะคือไม่ได้ออกทีวีเท่าไหร่
ครับ ที่จริงอย่างเงี้ยผมถึงคุยกันว่าเอออยากจะไปล้วงไปควักออกมาให้ท่านผู้ฟังได้เห็นหน้ากันบ้างก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนหายไปนานเหมือนกับคนหนึ่งที่ร้องเพลงอ่าไร่อ้อยคอยรัก แหวนเพชรวงทองใครเขาก็ตามหาไม่เจอไม่รู้มันไปตายหาอะไรที่ไหนเนี่ยนะไปล้วงไปหาจนเจอ
ค่ะ ค่ะ
ทีแรกเชิญมาออกรายการมาขึ้นเวทีปรากฏตัวเขาบอกโอ้ยไม่ไปอาจารย์
อืม
ดำก็ดำอ้วนก็อ้วนอายเขาบอกนะ
อืม ค่ะ
พอมาขึ้นครั้งแรกแฟนเพลงโอ้โหตึมเลยเพราะตอนนั้นเพลงไร่อ้อยคอยรักที่เขาร้องไว้แล้วก็หนูมิเตอร์นำมาร้องใหม่
อืม ค่ะ
แล้วก็ดัง
อื
ปรากฏว่า
ม
อ่ะมีที่ไหนจะให้ไปออกบ้างไหม ชักติดใจใช่ไหม
อืม ตอนนี้ติดใจแล้ว
ผมว่านักร้องรุ่นนี้ยังมียังมีไฟอยู่ถ้าเอามาให้มาร้องเพลงนะครับ
นะคะ ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะศิลป์สโมสรนะคะจะพยายามไปค้นหามาสำหรับนักร้องที่อาจจะหายไปไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะบางคนครูบอกว่า
อ่า ใช่ใช่ ครับ
ดังเพลงเดียว
ครับ
ก็มีใช่ไหมคะ
ครับมีหลายคนดังเพลงเดียวเนี่ยแล้วก็เป็นเพลงที่อมตะมาจนเท่าทุกวันนี้
ค่ะคือเรียกว่าเพลงเดียวนี้หาเลี้ยงชีวิตได้ทั้งชีวิตเลย
ครับ หาเลี้ยงชีวิตได้ตลอดครับ
นะคะแต่เพลงลูกทุ่งเนี่ยนะคะครูอมตะจริงๆแล้วก็มีเสน่ห์คือพอได้ยินเนี่ยต้องหยุดฟัง
ครับครับ
เพราะอะไรอะคะ
หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านของลูกทุ่งลูกทุ่ง
ค่ะ
สองคำร้องทำนองอะไรต่างๆจะออกแนวออกกลิ่นอายของไทยเดิมไทยเดิมที่เราคุ้นหูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เทคนิคการร้องของนักร้องลูกทุ่งจะไม่ร้องตรงเมโลดี้ก็อย่างเมื่อสักครู่ที่สงกรานต์บ้านนาออกเพี้ยนๆใช่ไหมมีเออตามหลังด้วยใช่ไหม
ค่ะ อื
ใช่ไหม
ม
มันจะมีกลิ่นอายของบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ
ค่ะซึ่งครูเคยพูดไว้ว่านักร้องนะคะ โดยเฉพาะลูกทุ่งเนี่ยคือแน่นอนค่ะนักร้องทุกคนต้องมีพรสวรรค์แล้วก็ต้องมีพรแสวงด้วยนะคะบางคนก็ต้องบอกว่าอาศัยความฟลุกเหมือนกันนะครู
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะบางคนนี่
สปอตของเราออกไปนี่มีนักร้องคนหนึ่งโทรมามันหมายถึงเราหรือเปล่าวะเขาบอก
โอ้ยจริงเหรอ ตอนตอนถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ดูสปอตของเรานะคะจะมีที่ครูพูดถึงว่าบางคน
ร้องเพี้ยนไปเพี้ยนมา
ร้องเพี้ยนไปเพี้ยนมา
อัดแผ่นเสียงเพลงแรกดังเลย โทรมาบอกมันหมายถึงเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วครูตอบไปว่าไงคะ
บอกไม่ใช่เพี้ยนอย่างนายนี่มีหลายคนที่ดัง
อ๋อ ไม่ไม่ใช่คุณคนเดียวนะจริงๆมีหลายคนแต่ว่ากลายเป็นเสน่ห์กลายเป็นเอกลักษณ์เลยที่จดจำไปนะ
ครับใช่ครับ ฮ่า ครับไอ้พวกเพี้ยนๆเนี่ยวันหลังเดี๋ยวเชิญมาออกรายการนะฮะ
อุ้ยดีค่ะครู อยากฟังเหมือนกันค่ะว่า
เขาก็ยอมรับนะว่าเขาเพี้ยนแต่ดัง
อื
ครับเพราะตอนนั้นเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ค่ะ เพราะว่าลูกทุ่งนี่อาศัยความจริงใจนะคะ
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมคะเพี้ยนแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้อารมณ์เนี่ย
อ้าวใช่ครับนี่สำคัญครับ
ยังไงคนก็ ประทับใจนะ
ก็บอกว่าร้องได้อารมณ์
ค่ะ
ครับ
เราพูดถึงเพลงกันมานะคะช่วงเดือนเมษายนนะคะตั้งแต่ต้นรายการก็คือเป็นกลิ่นอายของสงกรานต์นะคะ
ครับ
ลมร้อนในอากาศร้อนๆแล้วก็เมษาอาลัยนะคะ
ครับ
ช่วงเมษาเมื่อสักครู่เราคุยกันทิ้งท้ายไว้ว่าเป็นช่วงที่ดูจะเหงาเหงาเป็นช่วงที่จะเศร้าๆครูเพลงเหมือนอาจจะไม่ค่อยจะมีอารมณ์อยากจะแต่งเพลงเท่าไหร่และที่สังเกตนอกเหนือจากเมษาอาลัยของครูนะคะยังมีเพลงอื่นๆที่อาร์ตไปค้นหามาก็มักจะเป็นเมษาเศร้า
อืม ครับ ครับ
เมษาข้าเจ้า
ครับ
ทั้งๆที่บรรยากาศอย่างที่บอกนะคะสงกรานต์ก็ดูสนุกสนานแต่ว่าพอเป็นบรรยากาศของชาวบ้าน
บรรยากาศมันมันเศร้ามันเหงานะ มันร้อนร้อนแล้วก็แรงด้วยฮะ
ค่ะ
มองไปที่ไหนก็ไม่มีสีเขียวมีแต่สีแดงๆสีปูนๆ เพราะว่ามันแห้ง <laughs> ก็เลยกลายเป็นคนเศร้าไป
ก็เลยกลายเป็นเพลงแนวนี้ไปหมดเลย
ครับ
นะคะก็เลยเป็น ชื่อเพลงนี่ทั้งเมษาอาลัยเมษาเศร้าเมษาข้าเศร้า
จนเดือนเมษา
อย่างเพลงนี้นะคะลองฟัง
ครับ
ฉันรอเธอมาสี่เดือน เธอรู้หรือเปล่าฉันนอนปวดร้าวเหมือนมีดกรีดเชือนจากสัปดาห์แล้วมาเป็นเดือนเธอร้างเลือนเหมือนตายจากลา จะให้ต้องรอจนตายหรือเปล่า หรือไงแม่สาวทิ้งไปแล้วใจไม่มา ดอกรักโรยแห้งเหมือนดังหน้าแล้งกลางเดือน
เห็นไหมล่ะเขาก็บ่นว่าต้องให้รอใช่ไหม
ใช่จะต้องให้รอถึงตายหรือเปล่า
สาว เออใช่สาวก็เข้าเมืองกรุงไปทำงานโรงงาน
ค่ะ
อ่าเป็นพนักงานเสิร์ฟใช่ไหมเจ้าหนุ่มก็รออยู่ที่บ้าน
ค่ะ
วันนาก็ไม่กลับมาสักทีใช่ไหมไม่เศร้าไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ค่ะแล้วแล้วบรรยากาศสำหรับครูนะคะถ้าเป็น ยุคก่อนกับยุคนี้เราเพิ่งผ่านช่วงสงกรานต์เมษากำลังจะหมดเดือนครูว่าต่างกันเยอะมากไหมคะ
สมัยก่อนใช่ไหมฮะกับสมัยนี้ต่างกันมากเลยนะครับ
ค่ะ
ความทันสมัยเทคโนโลยีอะไรต่ออะไรมันมากขึ้น สมัยก่อนสงกรานต์นี่ไม่มีความบันเทิงอย่างอื่นนอกจากรำวงอย่างเดียว แล้ว
อืม
รำวงไม่ใช่คณะรำวงนะเป็นรำวงสาวชาวบ้านคนชาวบ้านไม่สาวก็ได้สาวแก่แม่ไม้คุณยายก็มารำวงได้ก็จะมีชุมชนของเขาแต่ละท้องที่แต่ละชุมชนของเขากลุ่มใครกลุ่มมันก็เอา
ค่ะ ค่ะ
สาวๆประจำท้องถิ่นมาเป็นนางรำเจ้าหนุ่มก็สมมติว่าทางบ้านผมจะมีเขาเรียกคุ้มเหนือคุ้มกลางคุ้มใต้ใช่ไหมเป็นชุมชนของใครของมันเจ้าหนุ่มก็ รำวงที่คุ้มเหนือก่อนไปรำวงคุ้มกลางรำวงคุ้มใต้สว่างพอดี เป็นความสุขแบบแบบโบราณโบราณนะครับ
ค่ะเป็นบรรยากาศที่พอเล่าให้ฟังแล้วนะคะก็พลอยชวนนึกถึงนะคะสำหรับผู้ที่เคยผ่านช่วงเวลานั้นมานะคะและศิลป์สโมสรค่ะจะเป็นพื้นที่นะคะให้คุณผู้ชมที่โหยหานะคะบรรยากาศในแบบอดีตโดยเฉพาะเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งนะคะและถ้าหากคุณผู้ชมนะคะอยากที่จะให้เราพูดถึงเพลงของนักร้องคนไหนนะคะหรืออยากให้ติดตามนักร้องคนไหนที่อาจจะหายหน้าไปนะคะรวมถึงประเด็นที่หลากหลายสารพันเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งนะคะสามารถนะคะโทรมาได้ที่
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า ถึง เจ็ด นะคะหรือว่ามาที่อีเมลของเรานะคะ artclub at thaipbs dot or dot th แต่ถ้าไม่สามารถที่จะส่งอีเมลมาได้เขียนจดหมายมาก็ได้นะคะเป็นบรรยากาศแบบคนลูกทุ่งนะคะส่งมาที่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ค่ะวันนี้ค่ะขอขอบคุณครูเพลงนะคะครูสุรินทร์ภาคสิริซึ่งจะมาพบกับเราทุกวันจันทร์ในสารพันเพลงลูกทุ่งกับศิลป์สโมสรวันนี้ขอบคุณครูมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พอย่างเข้าสู่เพศเดือนเมษา หนุ่มน้อยบ้านนาน้ำตาไหลร่วง มองข้าวในยุงไม่มีจะตวงผู้พวงนี้นา โออานิจจาน้ำใจของนาง น้ำใจหมุนง่ายดังใบกังหัน ไม่คิดถึงวันรักกันเสียบ้าง เจ้าหนุ่มรูปสวยร่ำรวยสตางค์ท่าทางเขาแน่